สวัสดีชาวราศีกุมภ์กับคำทำนายใน ครึ่งเดือนหลังเมษายน 2567 ค่ะ ดาว อาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวแห่งแสงสว่าง ได้เข้า ทำมุมกับดาวการเงินการทอง การทรัพย์ ของท่านตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะ มันจะส่งผลอย่างไร มันมีดาวอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะที่มันขยับในวันที่ 22 เมษายน นะคะวันนี้ออกคลิปวันที่ 14 เมษายนวันครอบครัว แต่ดาวเกตซึ่งเป็นตัวขยายเข้าไปที่ราศีกุมทับราศีแล้วก็บางท่านก็เป็นลัคนาสถิตราศีกุมแล้วไปชนกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์ เป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะ คำว่าวินาศหรือวินาศนะมันก็มีทั้งความหมายดีความหมายลบและความหมายกลางๆก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ คำว่าพื้นดวงคือดาวที่เราเอามาจากวันเกิดของเรา การที่ดาวเกตซึ่งเป็นตัวขยายเข้ามาทำมุมกับดาวเสาร์ตัววินาศนะให้ขยาย บางคนคงจะได้เดินทางไกลค่ะ บางคนกำลังคิดหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็อาจจะได้คำตอบ บางคน คิดกำลัง จะจบบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีเกณฑ์จบ บางคนจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัยบางท่านก็จะได้สิทธินั้น แต่บางคน ถ้าดาวเสาร์ทักษาเสียมาจากเรือนเสีย ก็อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคกลายเป็นความวินาศ หรือ ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าชิบหาย ขออภัยนะคะ บางท่านรับไม่ได้ในคำพูดคำจา เพราะว่า เราอยากฟังแต่สิ่งรื่นหูกัน เราอยากฟังแต่สิ่งที่เป็นโพสิทีฟหรือความหมายด้านบวกกัน แต่ชีวิตของเราบนโลกใบนี้ มีทั้งร้ายมีทั้งดี มีทั้ง ความสุขมีทั้งความทุกข์เราควรจะมาพูดสิ่งที่เป็นความจริงกัน ในเมื่อ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องชิบหายไหมมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาถ้าคุณเป็นคน ไม่ดีมาจะจากอดีตชาติจะจากชาติที่โน้นจะจาก10ชาติหรือจะจากเมื่อวาน หรือจะจาก10ปีที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางคน จบทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่อาศัยจะด้วยงานไหมด้วยครอบครัวไหมด้วยการศึกษาไหมด้วยตามผัวตามเมียตามลูกไหมก็ไปกันตามพื้นดวงของท่าน คำทำนายในช่อง YouTube มันไม่ตรงกับทุกคนค่ะ บางเรื่องบางราวก็ตรงกับบางคน ทำไมดิฉันเป็นหมอดูคนเดียวที่แยกย่อยออกเป็นรายวันเพราะคำว่าราศีอย่างเดียวมันกว้างเกินไปก็ที่ฉันเพียรพยายามที่จะให้มันแคบที่สุดเท่าที่จะแคบได้ เพื่อเจาะให้ตรงกับส่วนบุคคลมากที่สุดแต่การเดินทางการที่ดาวอาทิตย์ยกในวันที่13เมษายนนี้ จรชนดาวการเงินการทองการทรัพย์ของคุณอยู่ บางท่านอยากย้ายก่อนหน้านั้นไม่ได้ย้ายไงเพราะเงินเข้า อยู่เฉยๆเงินเข้าก็ได้ไป แล้วที่สำคัญดาวพฤหัสบดีจะยกในวันที่30พฤษภาคม30เมษายนสิ้นเดือนพอดี บางคนอยากได้เงิน บางคนไม่มีเงินพอเงินเข้าปุ๊บย้าย จะขายที่ขายทางขายบ้านขายรถจะเงินมาจากไหนก็แล้วแต่ หรือบางคนอยากจะโยกย้ายงานแล้วไม่ได้ย้ายสักที มาแล้วค่ะตัวช่วย หรือบางคน จำเป็นจะต้องตามผัวตามเมียตามลูกตามเต้าตามคนในครอบครัวตามญาติผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ก็ได้ไป มันถึงเวลาแล้วนี่ค่ะ หรือบางคนครอบครัวมีความคาราคาซังอยู่โน่นนี่นั่นอยู่ มันไม่คาราคาซังแล้ว นะคะ เดี๋ยวภายในครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้ทุกอย่างจะเป็นรูปเป็นร่างและเด่นชัดมากยิ่งขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์ ความเพียรพยายามในหน้าที่การงานที่อยากจะประสบผลสำเร็จก็มุ่งมั่นปรารถนา คนเกิดวันจันทร์ ถ้าบอกว่าเรื่องที่ทางบ้านช่องความมั่นคงแข็งแรงในชีวิตบางสิ่งบางอย่างมัน หรือบางคน ไม่อยากรับตำแหน่งงาน มันคือการยุ่งยากมันคือการต้องโยกย้าย บางท่านคงไม่รอดแล้วล่ะค่ะไปนะคะ ดาวมันบอกว่าไปก็ต้องไป คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี้ยค่ะ สิ่งที่เพียรพยายามมุ่งมั่นที่จะสำเร็จสมประสงค์หรืออะไรก็แล้วแต่ฟ้าประทานให้ท่านละ คนเกิดวันพุธกลางวันงาน เกิดวันพุธกลางวันงานตำแหน่งงานจะเป็นตัวนำพาค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี มันก็อาจจะมีปัญหานะคะอาจจะมีปัญหาแต่ด้วยคุณที่มีความเป็นคนที่มีความมานะเพียรพยายามแล้วก็ดาวประจำตัวตอนนี้ได้รับอิทธิพลการช่วยเหลือจากบางสิ่งบางอย่างละ นะคะถ้าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะให้สุขให้สำเร็จให้สมหวังในสิ่งที่ต้องการก็มาละแต่ว่าอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยก่อนยังไม่ราบเรียบสักทีเดียว 100% แต่พลังการโน้มนำของดาวไปสู่ข้างหน้ามันมากกว่านะคะ คนเกิดวันศุกร์ วิถีชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะเจริญเติบโตนะคะ การติดต่อเจรจาประสานงานอะไรก็แล้วแต่รู้สึกราบรื่นไปหมดถ้าจะมีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นเพื่อต่อยอดธุรกิจต่อยอดหรือแม้กระทั่งจะสร้างบ้านสร้างรถสร้างที่สร้างฐานสร้างบ้านสร้างช่องสร้างความมั่นคงแข็งแรงให้เกิดขึ้นกับชีวิตเจริญเติบโตบางสิ่งบางอย่างหรือจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คนเกิดวันศุกร์ถือว่าแห่งงานกำลังจะพุ่งพรวดค่ะ คนเกิดวันเสาร์ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย บางท่านอยู่เมืองนอกแล้วจะกลับเมืองไทยเมืองไทยอยู่เมืองไทยแล้วจะไปเมืองนอก <laughs> ก็คงจะสำเร็จสมหวังและก็มุ่งมา่ปรารถนาถ้าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือจากบ้านหลังนึงไปสู่บ้านหลังนึงจากอำเภอนึงไปสู่อำเภอนึง วิถีชีวิตกำลังหรือบางคนไม่มีบ้านเลยหรือกำลังสร้างบ้านอยู่บ้านจะเสร็จละ อย่างนี้เป็นต้นคนเกิดวันพุธราหูก็ เหมือนที่ที่ฉันบอกว่ามันมีดาวตัวหนึ่ง ที่ขัดเพื่อนอยู่ในพื้นเดิมของทักษะเดิมนะคะหมายความว่าพื้นเดิมของเราแต่ว่าดาวจรมันก็อาจจะเจริญเติบโตและโดยเฉพาะการที่ดาวเกต ยกเข้าจรเจอดาวเสาร์ตัววินาศนะแต่ว่าทักษะงามมากคือความเจริญเติบโต คุณจะมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ดีโดยไม่นึกฝัน แต่มันอาจจะเป็นทุกขลาภ ตำแหน่งงานใหม่ไหมบ้านใหม่ไหม รถใหม่ไหมแต่เป็นหนี้เป็นสินไงคะ หรือบางคนรอกู้หนี้ยืมสินอยู่แล้วไม่ได้สักทีอยู่ๆแบงก์อนุมัติอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้น การเดินทางของดาวอาทิตย์และก็ดาวเกตแล้วที่สำคัญ มันมีดาวตัวหนึ่งเข้ามาที่เรือนการเงินของคุณก็คือดาวอังคารท่านยกเข้าวันที่23เมษายนอยู่60วัน อยู่45วันขออภัยอยู่เดือนครึ่ง ดาวอังคารยกเข้าสู่เรือนการเงินนะคะเรือนการเงินและจรจ้องเตอดาวราหูนะคะในวันที่23เมษายนมันเป็นคู่โชค เลข3883มันเป็นคู่โชคแต่ขอให้บริหารจัดการให้ดี นะคะ ขอให้บริหารจัดการให้ดี ใครที่เป็นสายเสี่ยงหวยรวยเบอร์ มีโอกาสโชคแน่นอน มีโอกาสเงินเข้าแน่นอน แต่มันเป็นคู่ที่ถ้าคุณเผลอ ถ้าคุณฟุ้งเฟ้อ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ เดี๋ยวมันจะพลิกจากดีเป็นร้าย ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในเรื่องของ การจ่ายเงิน เพราะว่ามันจะมีเงินพิเศษเข้ามาหลังวันที่ 23 เมษายน นะคะ แล้วสภาพ หน้าที่การงานโต๊ะทำงานหรือแม้แต่ครอบครัวหรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งท่านเดินเสื่อมอยู่ ก็เหมือนที่บอกว่าคุณถึงเวลาโยกย้ายเปลี่ยนแปลง คุณถึงเวลาที่จะได้ความมั่นคงแข็งแรงของชีวิตละ ก็ดาวท่านจะส่งเสริมในวันที่ 7 พฤษภาคม ก็เรียกว่าพฤษภาคมเป็นต้นไป ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มั่นคงแข็งแรงในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวัง พื้นดวงชะตาของเรามันบอกได้นะคะ ว่าเรา ที่แบกมาจากอดีตชาติเราหวังเรื่องอะไร หรือเรามีแบ็คลิสต์เรื่องของอะไรอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงคนเรามันไม่ใช่อ่านง่ายๆ นิสัยคนก็ไม่ใช่คนดี 100% กันทุกคน บางคนก็หมกเม็ด บางคนก็ขี้โกหก บางคนก็ กลัวจะเสียหน้าเสียตา หรือบางคนก็ยอมรับสภาพความจริงของดวงตัวเองไม่ได้ คือถ้าจะอ่านปุ๊บแล้วรู้คุณทุกแง่ทุกมุมอย่างเงี้ยค่ะ ภายในไม่กี่วินาทีตอบเลยว่ายาก มนุษย์มี108,000เรื่องประการ แต่อย่างไรเสียการเดินทางของดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมษตัวเหนี่ยวนำให้ท่านไปข้างหน้า แล้วดาวการไปข้างหน้าของท่านพร้อมที่จะไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนไปแล้วประสบผลสำเร็จ มีความดีงามเกิดขึ้น มีสิ่งที่ตัวเองมุ่งมา่ปรารถนาได้ดียิ่งขึ้น สุขสันต์เทศกาลสงกรานต์ค่ะ